ทางช่องช่างแฮก84นะวันนี้ก็ คลิกนะตอนนี้ก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนคาบูแดดไปแต่ตัวนี้ยังไม่ได้จูนน้ำมันแต่ว่าผมใส่เผื่อไว้แล้ว ก่อนใส่เพราะตอนที่แรกผมเอาไปจูน ใส่ RC เจ้าคันนั้นแต่คันนั้นอะ เป็นคาบูเทียม นี่คาบูแท้พอดีตอนนั้น คือ คาบูมันรั่ว นะครับตัวนี้คาบูมันรั่ว ตัวนี้น่าจะเป็นของ LS ไม่ LS ก็บีดนะ มันเป็นคาบูเหมือนกันตัวเดียวกันนะครับ ต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้มีผลอะไรกับ การใช้งาน ตัวนี้น่าจะเป็นนมหนูน่าประมาณเบอร์38นะ38หรือ32อยู่ประมาณนี้นะครับเดินเบา นมหนูหลักหรือ เขาเรียกกันนมหนูน้ำมันอะ ตัวนี้ผมใส่ไปน่าจะประมาณเบอร์120นะครับ อันนี้ ปิดโช้คไว้นะครับ ลองสตาร์ทคันนี้มันเขา เจ้าของเดิมแกถอดแบตออกไปใส่ RC แก มา นี่ต่ำสุดเลย โอเคนะครับ